เราจะมาเปิดซิงหลังเวทีของกองประกวด missayutthaya สองพันยี่สิบสอง เขามีอะไรบ้าง
พี่จะมาประกวด แต่ว่าประกวดไม่ทัน
ทำไมอ่ะอายุเกิน
อายุเกินแล้วแล้วมาไม่ตรงเวลาแล้วเป็นกระเทยด้วยไม่ประกวด
วันนี้พวกเราอยู่กันที่งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก
ครับผม
เราอยู่กันที่เวที การประกวด missayutthaya สองพันยี่สิบสอง เย
บอกเลยว่าวันนี้สาวสวยเพียบ
้ ก๊อตไม่เคยมา
ใช่
งานประกวดพวกนี้มาก่อนใช่ไหม
ครับผม
เราจะมาเปิดซิงหลังเวทีของกองประกวด missayutthaya สองพันยี่สิบสอง เขามีอะไรบ้างเนาะ
อ่านายไปเลยปะโอ้เห็นเห็นผู้หญิงก็แต่งตัวอยู่ปะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
น้ำยาใหญ่น้ำยาใหญ่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ของแน่ สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ โอ้โหกำลังอร่อยอร่อยกันเลยขออนุญาตถ่ายทำนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวยมาก เบอร์อะไรกันบ้างวันนี้
เบอร์เจ็ดค่ะ
เบอร์เจ็ดเบอร์ห้า สู้ๆนะจ๊ะ
ครับสวัสดีครับผมอันนี้ครับผู้เข้าประกวดอันนี้
อันนี้
ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ค่ะชื่อเจนค่ะ นางสาวเจนทิวาคงบุตรนะคะหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ
ชื่อเจน อ่าอันนี้ อ๋อสิบเจ็ดอ่าเดี๋ยววันนี้รอดูครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เบอร์สิบเจ็ดเบอร์อะไรนะครับ
หมายเลขหกค่ะใบเฟิร์นค่ะ
หมายเลขหกชื่อ น้องโอใบเฟิร์นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
นุ่ม อายุยี่สิบเจ็ดโอ้ยเท่ากันเลยโอ้ยเธอเธอกับเรา
อื ม
เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้ โหแต่เธอสูงมากเลย
เราหวังที่เท่าไหร่ครับ
ครับผมผมหวังที่หนึ่งในใจก็พอเฮ้ย
เฮ้ย โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมค่ะ
พิมพ์นะครับอันนี้เบอร์อะไรนะครับ
เบอร์แปดค่ะ
อ่าวันนี้ตื่นเต้นป่ะครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
ก็ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้นนะ บอกผมบอกตัวเองดีกว่าหมายเลขสองครับชื่ออะไรครับ
เขินอ่ะเขินได้ป่ะ
นัทสุพิชยาพุทธพิญโยศักดิ์ค่ะ
อ๋ออันนี้เราเต็มตัวมาไงแฟนพามาหรือมากับแฟน
เป็นทีมพี่เลี้ยงค่ะ
อ๋อ
อันแน
โอเคโอเค่ โอเคครับก็ขอบคุณครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้วันนี้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลขหมายเลขยี่สิบค่ะ
อ๋อยี่สิบโอ้
ใช่ค่ะ
ไม่เขามีสิบเก้าไม่ใช่ครับ
อ๋อหนูยี่สิบค่ะหนูเป็นเลขหมายเลขใหม่ค่ะพยายามขอโทษจริงๆค่ะที่เป็นตัวเต็งของวันนี้
อ๋อ อ๋อ แล้วยังไม่แต่งตัวใช่ไหมยังไม่ได้
อ่าไม่ต้องแต่งค่ะขึ้นอย่างนี้ได้เลยกรรมการซูดอะ
โอ้ โอเคสวัสดีครับอันนี้ไม่ทราบว่าชื่ออะไรอะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านางสาวกนกพรนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
อ่า อ่าหมายเลขสิบเอ็ด
อยากจะฝากนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยคนนี้เบอร์สิบเอ็ดด้วยค่ะ
ผู้เข้าประกวดเนี่ยเขาน่าจะเตรียมตัวกันแบบเกือบทุกคนยุ่งมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับกรรมการดีกว่าเพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยมาเริ่มมากันครบแล้วนะครับพี่เต้ยก่อนรบกวนถามหน่อยครับอย่างอ่าอันนี้เป็นปีแรกไหมครับที่พี่เต้ยมาเป็นกรรมการ
โอ้มาบ่อยแล้วครับน่าจะเป็นปีที่สามที่สี่ได้แล้ววันนี้นี่คือน่าจะแบบเห็นบอกว่าเขาแบบความสวยนี่เบียดกันมาเลยนะ
แล้ว อาใช่ครับก๊อตไปสัมภาษณ์มานี่คือสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
เออฮะ
ใช่ แล้วอย่างคุณสมบัติของนางงามเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างครับ
แน่นอนนะครับคืออย่างแรกเลยเนี่ยถ้าพูดถึงนางงามคนต้องนึกถึงความสวยใช่ไหมครับสองเนี่ยสิ่งที่ต้องตามมาคือความแบบฉลาดปฏิภาณไหวพริบแล้วก็อย่างแน่นอนถ้าจะเป็นนางสาวอยุธยาเนี่ยนะครับ
อืม
missayutthaya เนี่ยก็ต้องแบบ รู้ทุกอย่างที่เป็นเมืองอยุธยาสามารถที่จะ present เมืองออกมาได้แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือต่างๆของราชการในอยุธยาได้แบบว่าพอได้ตำแหน่งมันเนี่ยสามารถทำงานปฏิบัติภารกิจได้เลยอย่างเงี้ยเออเหมาะสม
ครับ ได้ อ๋อครับครับผมอันนี้เป็นปีแรกไหมครับที่มาเป็นคณะกรรมการ
ใช่ ปีแรกเลย
โอ
ตื่น้เต้นมากตื่นเต้นเท่าผู้เข้าประกวดเลย <chuckles>
โอ้ เหรอครับแต่ก็เราไม่ได้ลงด้วยใช่ไหมครับ
<chuckles> อายุไม่ถึง
<laughs>
ไม่ถึงคาด จริง ๆ ปีนี้สวยหลายคนมีน้อย
ครับ
มีจำนวนไม่เยอะอะ มี สิบ กว่าคน ไม่ถึง ยี่สิบ เนาะ
ครับ
แล้วก็โชคดีที่พี่หนุ่มเนี่ยได้มีโอกาสมาทำ training น้อง ๆ ได้เจอกันไปแล้วรอบหนึ่ง ได้เห็นแล้ว ได้เห็น performance ได้เห็น เอ่อ ตัวจริง ๆ ของน้อง ได้พูดคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็จริง ๆ มีเด่น ๆ หลายคนมาก แต่ทีเนี้ย เอ่อ การตัดสินเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่หน้างาน
ครับก็ขอบคุณนะครับพี่หนุ่มขอบคุณมากเลยครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
ก็รบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับวันนี้ป้าตือเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับที่ป้าตือมา
เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาเหรอครับอ๋อแล้วงี้ป้าตือแบบเล็งใครไว้ไหมครับ
ยังไม่ได้เล็ง เพราะยังไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อเหรอครับ
<laughs>
<chuckles> แล้วเวลาแบบคนที่ป้าตือคิดว่าถ้าสมมติเห็นแล้วชอบเนี่ยต้องมีองค์ประกอบไงบ้างครับ
ก็ หนึ่ง เขาก็ต้องเป็นคนที่ดูสวย แล้วก็ดูเข้ากับเวทีประกวดของที่นี่
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
มันต้อง มัน มันบริบทของแต่ละเวทีมันจะไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ แต่ว่า หนึ่ง อย่างเขาจะต้องเป็นตัวแทนของจังหวัดด้วย เขาจะต้องเป็นตัวแทนของ ของวัฒนธรรมด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเลือก แล้วก็การตอบคำถาม หรือว่าวิธีการต่อยอดในการที่เขาจะ จากจังหวัดอยุธยาแล้วไปต่อยอดอะไรต่อได้
สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเม็ดพลอยค่ะ
เม็ดพลอยนะครับผมอันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
นิดนึงค่ะ
อ่าหมายเลขสิบแปดนะครับผมอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยค่ะ
ชื่อเนยนะครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบโอ้ยกำลังแบบเพิ่งจบเลยแบบเขาเรียกอะไรนะประสบการณ์น่าจะเยอะนะครับอันนี้เวทีแรกหรือเปล่า
จะบอกว่าอ๋ออ๋อ
เวทีที่
เออจะบอกว่าอ๋อแต่ว่าไม่กล้าพูด
<laughs> เวทีที่สองค่ะ
เวทีที่สองนะครับ
ปีแล้วก็มา
เอาเหรอก็คือว่าครั้งนี้กะว่าจะมาเอาที่หนึ่งเลย
ใช่ ค่ะ
อ่าครับก็แล้วอ่าแฟนชื่ออะไรเอ้ยไม่ไม่ใช่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ๋อไม่ม
ไม่มี
ี
คือนี่ตั้งแต่สัมภาษณ์มาไม่มีใครแบบมีเลยนะ
ใช่ครับเพราะผมก็ตะล่อมทุกคนแล้วนะ
เออ เออ
อ่าไม่มีนะครับผมอยากมีไหมครับ
ยังไม่อยาก
อ่ายังไม่อยากโอเค โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อฟ้านะครับก็เป็นครั้งแรกป่ะครับที่มากดประกวดที่
ครั้งนี้ของฟ้าเป็นครั้งที่สามปีนี้คือมาพร้อมรับมง
อ่าก็คือสั่งสมประสบการณ์มาก่อน
ใช่โอเคค่ะก็ชุดไทยก็จะต้องแบบนี้ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวาน
ยิ้มกล้องยิ้มกล้อง
โอ้เขาเดินสวยมากเลยอ่ะโอ้ยากนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ยากมากครับ
ฟ้าบอกแล้วปีนี้ฟ้าพร้อมจริงๆค่ะ
ครับก็ขอให้ได้มงนะครับผมขอบคุณครับ ผู้เข้าประกวดเนี่ยเขากำลังมานั่งรวมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยกัน
ต่อต่อต่อ
สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อปายเบอร์สิบสามวันนี้เรากะจะมาเอาที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่งต้องเป็นของ
อ่าโอ้ทุกคนนี่ก็พูดแบบนี้หมดเลยนะแสดงว่าแข่งกันหนักมาก ครับก็ขอให้ได้ที่หนึ่งนะครับครับขอบคุณครับสู้ๆครับสวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
เราเข้ามานั่งใกล้ๆหน่อย
อะไรนะครับ
น้องลูกหมู
ลูกหมูโอ้ยลูกหมู ครับอายุเท่าไหร่ครับ
อ่ายี่สิบ
ยี่สิบสี่ครับวันนี้ก็เตรียมตัวมา
ค่อนข้างที่จะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเลยไปดูบนเวทีก็จะเป็นไงครับครับขอสู้ๆครับผมขอบคุณนะครับ เข้าห้องน้ำไปเรียบร้อยใช่ไหมครับ
เป็นไงบ้าง มีโดนแบบคอมเมนต์บ้างไหมมี
ให้จับ keyword ให้แม่น
อ่า
ฝากบอกเพื่อนหน่อยเพื่อนเข้ายัง
ยัง
ยัง
อยากอยากบอกอะไรเพื่อนที่ยังไม่ได้เข้าบ้าง
ก็ให้มีสติแล้วก็ตั้งใจทำคำถามดีๆแล้วก็พยายามตอบแบบช้าชัดได้ใจความ
อ่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากนะแล้วเพื่อนก็ได้มงไป ครับรู้สึกไงบ้างครับเวลาเข้าไปห้อง
ก็ตื่นเต้นค่ะเป็นสิ่งแรกเลยแล้วก็แต่พอได้เข้าไปนะคะก็ได้ทำให้รู้จักคณะกรรมการมากยิ่งขึ้นค่ะว่าในห้องนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวเลย
แล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ก็เหมือนกันเลยค่ะตอนแรกก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็กังวลค่ะแต่พอเข้าไปแล้วกรรมการทุกคนก็แบบว่ายิ้มแย้มใจดีแล้วก็เป็นกันเองมากเลยค่ะก็เลยทำให้แบบคลายความกังวลได้เยอะ
ครับแล้วกดดันกรรมการคนไหนไหม
ก็ไม่มีค่ะก็ส่งสายตาแล้วก็ยิ้ม eye contact กับกรรมการทุกท่าน
ไหนลองส่งสายตาให้พี่ก่อนหน่อยได้ไหม
ไม่เอา
เก็บเก็บเก็บไว้โชว์
เก็บไว้โชว์อ๋อ
ใช่น้องเขาโชว์ดีกว่า เดี๋ยวผมจะ สัมภาษณ์คนต่อไป ครับก็ขอให้วันนี้โชคดีนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับเมื่อกี้เข้าไปรวมมาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเหรอทำไมอ่ะมีอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้น
ก็นี่เวทีแรกด้วยนะคะ
อ๋อเวทีแรก
ประกวดมาแบบเพิ่งจะประกวดอะค่ะก็เลยแบบตื่นเต้น
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ชิวๆค่ะ
ชิวๆนะฮะ
ไปข้างเวทีค่ะเด็ก
ใช่ลงใช่เราลงไปอยู่ข้างล่างแล้วก็คนคนเดียวกำลังวุ่นวาย
กำลังเมาอยู่ครับกำลังเมาอยู่
ซ้อมคิวค่ะคิวล่าสุด
อันนี้ฝั่งนี้เตรียมตัวกันแล้วนะครับฝั่งเมื่อกี้เราสัมภาษณ์
เมื่อกี้ยังยืนอยู่เลยนะ
มาสัมภาษณ์ฝั่งนี้สวัสดีครับอันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับจะขึ้นแล้ว
ตื่นเต้นค่ะแต่ก็ทำให้เต็มที่
คิดว่าวันนี้เราต้องได้ที่
ที่หนึ่ง
อ่าที่หนึ่ง
เพื่อนละครับ
ที่หนึ่งค่ะ
เอาแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เตรียมแล้วมงไหนของเราเนี่ย
เร็ว
มงที่อยู่บนหมอนสีแดงค่ะ
จะเอามงแล้วหมอน
เอามงแน่นอนค่ะ
อยากฝากอะไรถึงทุกคนที่แข่งที่แบบประกวดด้วยกัน
ก็มาถึงวันนี้แล้วเนาะเป็นวันที่ตัดสินทุกคนเข้ามาในที่เนี้ยสวยหมดมีศักยภาพหมดแต่ว่าวันนี้มันจะเป็นวันของใครเท่านั้นแหละค่ะก็ถ้าเป็นของใครก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเป็นของหนูก็ร่วมยินดีกับหนูด้วยนะคะ
ใช่คนคนสวยหมดเลยไม่รู้จะเลือกใครต้องเป็นวันของใครสักคนหนึ่ง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้เป็นรอบชุดไทยค่ะเป็นรอบแนะนำตัว
แล้วอีกรอบนึงเป็นรอบอะไร
ต่อไปจะเป็นรอบชุดราตรีค่ะ
อ๋อรอบชุดราตรีก็คือมีแค่สองรอบ
ใช่ค่ะ
นางงามสูงมากอ่ะสูงทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงอีกสิบเซนเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้ารองเท้าเขาแบบจะสูงมากที่เวลานางงามเขาใส่สูงมาก โอ้โห
มามอบได้เลย
ครับอันนี้ก็พี่โอปอลใช่ไหมครับ
เป็นนี่ครับตรงนี้
เป็นmissayutthayaค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ไปไปเรียกเขาพี่เขาอายุเท่าไหร่
สีแดงนี่คือคะแนนเยอะที่สุดเลยนะครับ
ใช่หรือ
และดอกไม้เหล่านี้ก็จะเป็นคะแนนสำหรับรางวัล
วันนี้ก็คือเราก็จะมาอำลาตำแหน่งใช่ไหมครับ
ถ่ายรูป
คิดว่าปีนี้เบอร์อะไรจะได้
ถ่ายรูป
จริงๆแล้วก็ตัดสินยากมากๆเพราะว่าทุกคนก็มีศักยภาพที่แตกต่างกันแล้วก็ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ
นี่
อันนี้ไปไหนต่อครับ
ไปเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ ขอบคุณใจด้วย
ไม่ ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเดินดูบรรยากาศในงานนะครับเขาจะมีของมีกิจกรรมให้เล่นของขายเยอะมาก แล้วก็มีช้อนไข่ แต่เนี่ยเราไม่ต้องมาสนใจหรอก อ่า โพลิสอะเราไม่ต้องมาสนใจ
นี่เขามีกรงให้ขังด้วยนะ
กลัวกลัว เอามีกรงด้วย
สมัยโบราณเรียกว่าบันทึกจดแจ้ง แต่ปัจจุบันนี้จะเรียกว่าแจ้งความร้องทุกข์นั่นเอง
ใจชักดาบ
โดยมีเครื่องเขียนสมัยโบราณครับ
โหคนเยอะมากครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ใช่
เดี๋ยวคนคนเหมือนทั้งโลกอะมาอยู่ที่นี่
โลกเลย
เหมือนทั้งจังหวัดเลยอะมาอยู่ที่นี่ งั้นผมไม่ได้ผมมันเจอเพื่อนแล้ว
เจอเพื่อนแล้ว
เล่นเล่นตัว
ไหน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 
นี่
ไอ้ยะ ทำอะไรตรงนี้
เอามือลูบหัวได้ลูก อ่ะมะลิชื่อมะลิมะลิ
วิด
มะลิ
อืม
น่ารักจังน่ารักอ่ะ
หมุบหมับหมุบหมับนี่ โอเค เมื่อกี้ลุงก็บอกรู้หัวได้ ถ้ากอดเดินไปรู้หัวลุงทำไง
กวนตีนขมับแม่ง
ไอ้หลานเวน กล้วยรู้หัวควาย
ตลาดนี้ เป็นตลาดที่แยกออกมาจากเวทีที่เราเดินตั้งแต่แรกอีกอ่ะ อันนี้คือเป็นตลาดเยอะมากอะในงานอ่ะ นี่จริงๆถ้าสมมติปีหน้ามีอีกก็อาจจะมานะ เพราะมันดูแบบน่าเดินดิ
ใช่เนี่ยเนี่ยเขาไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
หนึ่งสองสาม ชี้ข้างบนหน่อยชี้ข้างบน เออดูควันนี่สดๆร้อนๆนี่หลังเวทีวันนี้วันนี้จะให้ดอกไม้ใครครับ มีเล็งไว้ยัง
โอ้ สวยๆทุกคนเลยให้ไม่ถูกหรอก
สิบเจ็ดคนให้สิบเจ็ดดอก
เฮ้ย สิบเจ็ดดอกเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมให้หมดเลย
มึงหนึ่งดอก
หมายถึงดอกไม้
ดอกไม้
ขอเบิ้ลด้วย
คือมันแพงแล้ว
ถ้าเจอจิกเด็ดๆค่อยเบิ้ล
ถูกใจคุณ
เบิ้ลเป็นถึงล่าง
อ่าใช่
แต่ยืนคู่กันหน่อยอยากเห็น
เขาก็ต้องย่ออีก ขอบคุณครับ
ให้เกียรติพี่ค่ะ
โอ้ให้เกียรติ
ให้เกียรติ
เขาสงสาร
นี่คือ เบื้องหลังจริงๆเลยที่แบบกว่าจะ นางงามมันจะขึ้นไปได้ที่สวยๆต้องถูกเข็นขึ้นไปแบบ
นี่ มองแบบสายตาแบบ
เออ
ให้แบบว่าเออ ไม่ใช่แบบ เขาสวยไงเออด้วยนั่นอะไรเงี้ย
ได้นะ
มาอย่างสง่างามด้วยชุดสีเขียว
อ่ะ เดี๋ยวดูคำถาม เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าคนต่อไปจะได้ keyword ว่าอะไร
keyword ของคุณคือ โอท็อปอยุธยา
โอท็อปอยุธยานะคะก็รักน้ำรักปลารักซากุระ หรือว่าก็จะตอบว่าอันนี้สมมุติเขาได้ว่าอะไรนะโอท็อปอยุธยาก็ก็ตอบว่าขอตอบในชั้นศาลขอบคุณ
ท่านต่อไปนะครับสามสิบ
มาแล้วมาแล้วแล้ว
ในการแสดง
นี่ก็ต่อไปก็ได้ที่หนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะหนูทำของมาแล้วมง ทำดีที่สุดของวันนี้แล้วค่ะอย่างที่หนูบอกไปว่าทุกคนสวยหมดอยู่ที่วันนี้จะเป็นวันของใคร
ดูอยู่นะสวยสวยมากเลยครับ ไว้ปีหน้าครับปีหน้าได้แน่นอน
อะปีนี้ค่ะพร้อมปีนี้พูดไปแล้วค่ะว่าพร้อมทำงานปีนี้
เนี่ยไม่ฟัง
พี่บอก
เออ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงในตำนาน
พี่เลี้ยงนางงามในตำนาน
นางงามร้อยตำแหน่งนางงามร้อยตำแหน่งเหมือนกันคนนี้
อันนี้เป็นแม่ที่ทำนางงามมาอยู่ในวงการมานานก็ประมาณสี่สิบกว่าปีได้
วันนี้ก็คือเตรียมมาคว้ามงแล้วบอกเลย
แต่ดูเหมือนไม่ถึงสี่สิบปีนะ
ไอ้นี่อยู่เป็น
น่ารัก
โอเคขอบคุณนะครับ
พี่จะมาประกวดแต่ว่าประกวดไม่ทัน
ทำไมอ่ะอายุเกิน
อายุเกินแล้วแล้วมาไม่ตรงเวลาแล้วเป็นกระเทยด้วยไม่ประกวด
ไม่งั้นไม่งั้นได้แล้วใช่ไหม
ได้เลยที่เราที่หนึ่งแล้วนะ มาให้กำลังใจนาราหน่อยได้ไหมคะ
ให้กำลังใจหน่อย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไว้เวทีไหนที่เหมาะกับเรา
มีเยอะแล้วจะไปเชียร์ไหมถ้าถ้าขึ้นเวทีพิธีปนี่จะไปเชียร์ไหม
เอออ่ะตอบ
ตอบ
ตอบไปอ่ะ ให้ให้คลิปนี้เป็นพยานรับปากแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูคลิปเป็นพยานถ้าไม่ไปนะเจอนะคือวันนี้เราอ่ะจะบอกว่าเชียร์ทุกคนเลยเพราะว่าเป็นสาวอยุธยาเนาะคนที่เป็นคนที่จะเป็นสาวแท้ในอยุธยาเราก็อยากมาให้กำลังใจว่าเราเป็นคนอยุธยาเหมือนกัน
อ๋อนาราตอนแรกอยู่อยุธยาเหรอ
ใช่เป็นคนอยุธยาเลยแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพแต่บ้านเกิดเราอยู่อยุธยา
ภูมิใจไหมสาวอยุธยาแบบ
ภูมิใจมากภูมิใจในบ้านเกิดภูมิใจในงานประจำปีเพราะไม่ได้ทำอะไรครั้งแรกภูมิใจในน้องๆอะไรอย่างเงี้ยภูมิใจที่มีคนหล่อมา
ใช่เราเคยเรียนด้วยกันจี
มองเทพเหรอ
พี่ก็มองเทพ
จริงเหรอ
เรียนโต๊ะเดียวกัน
พี่มองกรุงเทพ
เหรอ
ใช่
ใช่จริงเหร
อยู่กลุ่มเดียวกันแต่นาราไม่ค่อยมา
ใช่ คือเรียกว่าปีแล้วแล้วเรา drop ไปแล้ว เพราะว่าเรียนไม่ไหวทำงานเยอะมาก
ใช่เข้าใจ
ก็เลยกลับมาเรียนใหม่ในปีนี้
แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้าง อันนี้คือรอบห้าคน
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากดีใจจนอยากจะร้องไห้เลย
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันแล้วก็ดีดีใจมากๆค่ะ ก็ขอขอบคุณทีมพี่เลี้ยงทุกคนเลยค่ะ ที่แบบว่า make over ให้วันนี้เลยค่ะ
ต่อเลย
ค่ะก็ดีใจค่ะ ดีใจจริงๆ แล้วก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะหนูก็ไม่รู้ว่าจะพาตัวเองมาถึงตรงนี้อ่ะอย่างที่หนูบอกว่าทุกคนสวยหมดอย่างที่หนูพูดไปทุกครั้งทุกคนสวยหมดขึ้นอยู่ว่าวันนี้จะเป็นวันของใคร ไม่ว่าใครในห้าคนนี้จะได้หนูก็ดีใจด้วยค่ะ
ก็ยินดีกับทุกตำแหน่งเหมือนกันค่ะ เราเข้ามาสู่ ห้า คนแล้วเนาะก็แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยได้รับตำแหน่งแน่นอน แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกเลยอย่างที่พี่เจนบอกว่าจะเป็นวันของใครนะคะ ก็ขอให้คนนั้น
โชคดี
โชคดีใช่ แต่ถ้าเลือกได้ก็อยากให้เป็นเราเนาะ
พวกเรากันหน่อยนะครับเสียงปรบมือให้ท่านนิรุตรุ่งสาครด้วยนะครับ
นางงาม
ท่านที่มอบดอกกุหลาบให้กับนางงาม หมายเลขสิบเจ็ดครับนางสาวจันทิวาคงบุตร missayutthaya สองพันยี่สิบ นี่แหละครับ missayutthaya สองพันยี่สิบสอง
เป็นไงบ้างครับสำหรับการประกวดในค่ำคืนนี้ก๊อตเป็นไงบ้างสำหรับ
สนุกมากครับ
เป็นไงสนุกมากนี่ได้ดูปะ
ได้ดูดูดูนี่
นี่ยินดีกับสาวๆทั้งห้าท่านด้วยนะครับเจอ
เก่งทุกคนเลย
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะยังไงก็ฝากช่องเปิดซิงของพี่ๆไว้ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อ่าเยี่ยมมาก โอเคได้เลยโอเคต่อเลยจ้ะ
สวัสดีครับผู้ว่าประกวดคนแรก ผมเป็นโอ้ผู้หญิงน้อยมากเลยมีแม่แม่คนเดียวแข็งเลยใช่ครับ acting ไม่ใช่ acting เป็นสาระทั้งนั้นนะผมถามคนคนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ก่อนคนไหนเร็วที่ขอไลน์เบอร์เมื่อกี้ด้านหลังเวที
อ๋อขอไลน์พี่เลี้ยง